สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่านะทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะและก็ขอกราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นผังลาวผังไทยภาคอีสานบ้านเฮากรุงเทพมหานครเนาะสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเด้อจ้า บรรยากาศยามแลงๆสี่โมงเลยนะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่ทันค่ำปานใดเนาะสาวแตงก็ว่าสิไปหาเลาะขุดจิหล่อจักสิได้หรือบ่เนาะเลี้ยงงัวไปพร้อมเนาะยันแต่งัวกินข้าวหั่นแหละจักสิได้จักโตขุดจิหล่อก็ได้ ปะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยจ้าจักสิได้หรือบ่นะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่มีหยังกินแรงเนาะ <laughs> ปะไปขุดน้ำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขุดจิหล่อแถวๆนานี่แหละเนาะ พอได้แจ่วยามแมลงเนาะ สแตงเห็นควายมันหลายอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง มาหน่อยสแตงเนาะบ่าวแคะเนาะ ลมหนาวมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนาวแล้วเนาะสแตงก็ได้สแตงก็ฮอดหม่องคุดจิหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ามาคุดจิหล่อกันเด้อ <laughs> เห็นขวยมันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง จิหล่อ สแตงซับมันพ่อแม่พี่น้อง คิดว่ามันเลิกเนาะตื้นเนาะ ได้จากเช้าสามสิบนี่ก็ยากหรอกพ่อแม่ เลาะขุดตามนาตัวเองนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ควายจิหล่อก็ได้ นี่ควายใหญ่นี่สิเป็นควายตัวผู้เนาะพ่อแม่พี่น้องควายจิหล่อนี่ สิควายใหญ่เนาะ แตงก็สิขุดแล้วบัดมาเด้อจ้าขุดจิหล่อน้ำสแตงเด้อ เก็บของก็ได้ของก็ ใส่ห้าหัดพ่อแม่พี่น้องเลย ตัวผู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ควายใหญ่จะเป็นตัวผู้เนาะตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ตัวใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สาวโตนี่แหละก็หย่าละ สาวแตงก็เลี้ยงงัวยามแมลงเนาะหาขุดควายจิหล่อไปนำเนาะพอได้แจ้วยามค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นนาโคกของสาวแตงเนาะเกี่ยวได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ผู้เนาะเข่ายังบ่ทันสุกเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ ก็ยัง ยังลายเติบเนาะ เลี้ยงงัวไปน้ำขุดจิหล่อไปน้ำเนาะ พอได้แจ่วยามแมลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้งัวสาวแตงก็ขึ้นพุ่น เป็นควายสิหล่อก็ขุดไปน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าไปพร้อมเนาะ ขุดแถวไห่แถวหน้าตัวเองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปทางใดดอก มาเด้อสแตงก็สิถมเนาะ ถมคันหน้าไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องขุดแล้วล่ะก็ได้เนาะ อีวีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาแล้วเนาะ มีแต่ตอไม้เนาะโล่งๆก็ได้พ่อแม่พี่น้อง ไปเช้าโตแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนาดเป็นแปลนก็ยังไม่ไหม้เนาะโอ้ ได้สิเอาได้อันนี้ เป็นแปลนก็มีไหม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้สิหล่อเต้นออกมาเลยเนาะ เอาได้เนาะสแตงมาสิเอาบ่ได้เนาะค่าต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง จิหล่อก็บ่มีตัวใหญ่ ตัวแม่แม่ไข่บ่ได้ได้แต่ตัวผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแต่ตัวผู้เนาะ จักตัวผู้ตัวแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิกอยู่เนาะ จิหล่อกับมันถ้าได้พ่อแม่พี่น้อง แจ่วก็แซ่บ ส่วนมากเลยมีแต่ตัวผู้เนาะตัวบ่ใหญ่เนาะ ตัวผู้มันบ่ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตัวซ้ำนี้เนาะ ถ้าแต่งได้แต่ตัวผู้บ่ได้ตัวแม่ซ้ำ <laughs> งัวสาวแตงก็เข้าดอนนำก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ตั้งเข้าป่านำก็มีเนาะ งัวก็เข้าป่านำก็มีสาวแตง สิเข้าไปลัดทางพุ่นแหละ มาเด้อเลี้ยงงัวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็กุ้งหลายเนาะนะสาวแตงเนาะ เลี้ยงงัวยามแมลงคุจิหล่อไปพร้อม ว่าท่านค่ำยังหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแตง อากาศเย็นเนาะ เป็นควายกับขุดไปน้ำพ่อแม่พี่น้องเบิ่งงัวไปน้ำเนาะ จักไม่ใส่หูมันพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อขุดจิหล่อนำกันเด้อ โอ้ย จิหล่อก็บ่ได้เลิกปานใดดอกพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงซับก้นมันจนขาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัวกำลังออกมาแล้วเนาะ ขุดพอได้แจ๋วแรงนะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศยามแลงๆเนาะ <laughs> จักที่ได้จักโตเนาะ บ่ได้เข้าดอนเข้าป่าได้อยู่ ตามแคมป์นาตัวเองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งงัวพร้อมเนาะยันงัวกินข้าวเนาะ <laughs> เลี้ยงงัวไปนำเนาะ นั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเพอข้าวเดียวค่ำอีกแล้วเนาะ ได้จิหล่อบ่ฮอดสามสิบโตซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว งัวสาวแตงก็ไปไซเบิดแล้วเนาะ ข้าแต่ขุดจิหล่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วบ่จัก งัวกับงัวหลายซ้ำเนาะ โอ้ยจิหล่อ บ่ได้เลิกปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วบ่สามสิบโตเนาะ <laughs> เจ้าใส่น้ำหลายๆพ่อแม่พี่น้องคันบ่ได้สามสิบโตก็ได้ จ้ำน้ำมันเนาะมันมันเนาะ <laughs> จิหล่อย่ำนี่มันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำหลายๆจังอิ่มเนาะสิแหละอยู่บ้านนอกของนาเฮาเนาะ อยู่กับธรรมชาติธรรมชาติเนาะ กินกะกินธรรมดาแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่รู้ลาเนาะบ่รู้ลาคือจัง เฮาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะตอนสแตงอยู่เมืองไทย กินมื้อหนึ่งคาบหนึ่งนี่เกือบร้อยเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องบางเถื่อก็ร้อยหนึ่งก็มีสแตงกินนะเนาะแต่อยู่บ้านเฮานี่ ไข่บางเถื่อยี่สิบบาทกินได้สองมื้อเนาะ จ้ำกินขั่วกินเนาะเวลาเฮาขั่วก็จ้ำกินไข่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องหลายคนเนาะ อ้าคำได้งัวกะ จักไปทางไหนแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สแตงสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บผักขี้เหม็กเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปกินกับแจ่วจีหล่อแมลงเนาะ กกที่สแตงเคยเก็บพ่อแม่พี่น้อง พาโตพ่อแม่พี่น้อง อ่อนคังเอลี่ผู้ผักขี้เหม็กเนาะโอ้ โหกินกับแจ่วกับปูก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้กำลังอ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้กำลังอ่อนพ่อแม่พี่น้องผักขี้เหม็กเนาะผู้ มาโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก็บไปกินกับแจ่วจีหล่อเนาะกินกับแจ่วกับปูให้เข้ากันคักพ่อแม่พี่น้อง อยู่เมืองไทยก็มีขายเนาะสแตงค่อยซื้อเนาะกำละห้าบาทเนาะ อยู่เมืองไทยก็ได้พ่อแม่พี่น้องกำลังกินเลยนี่เนาะ เก็บกินกับแจ่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งเทิงแห้งอ่อนค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่าโทษ อ่อนคักอะไรเนาะกำลังพอกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักธรรมชาติเนาะ ปลอดภัยจากสารพิษพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่แบบบ้านนอกเฮาอะเนาะ จักสิหากินหยัง บ่จิหล่อกับหน่อไม้บ่หน่อไม้ก็จิหล่อเนาะ แกงหน่อไม้ก็ซ้ำมื้อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เปลี่ยนจากจิหล่อเปลี่ยนจากจิหล่อก็เป็นกระปูเนาะแจ่วกระปูไปนั่นน่ะ จักสิกินหยังเนาะ เพราะว่าตลาดเขาก็ปิดบ่มีกำหนดเนาะจักสิไปซื้อกินหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวตะกำลังพอกินพ่อแม่พี่น้อง แก่ก็นี่ก็บ่แซ่บมันสิออกขมๆเนาะ ถ้ามันแก่แล้วมันสิขมผู้พ่อแม่พี่น้องยอดมันค่ะ <laughs> ให้ได้สิเอาสั่งมาเด้อจ้าสแตงบ่ขายเนาะเก็บให้พี่เนาะ เพราะว่าของมันขึ้นธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้อง แจ่วจิหล่อเนาะ งามคักอะลีพ่อแม่พี่น้อง งามคักอะลี <laughs> พอดีกินเนาะ แตงกะสิมานับจิหล่อบังเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่เนาะจิหล่อเห็นอยู่บ่ผู้ไต่ลงแล้วพ่อแม่พี่น้องสแตงกะขออนุญาตเก็บจิหล่อเด้อ ได้ดอกซาวโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> คำพอดีเนาะสแตงกะสิขออนุญาตไปไล่งัวเขาคอกเขาแหลงแล้วเนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งเชียร์กำลังใจสแตงสั่งคลิปใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อๆไปเนาะสำหรับมื้อนี้สแตงก็ขอลาเนาะสบายดีสวัสดี